สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงค์ มิ่งเชื้อครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเป็นการแลกเปลี่ยนกันในหัวข้อ ที่ชื่อว่าการพูดอย่างไรจะให้ผู้ฟังหรือคู่สนทนาของเรานั้นเกิดความปลื้มปิติ และเกิดความพึงพอใจนั่นเองครับ โดยเฉพาะการพูดในที่สาธารณะหรือเป็นการพูดบนเวทีงานประชุมสัมมนาอะไรต่างๆ แต่พอดีเราเป็นผู้ตัวแทนไป brief สรุปหรือไป present นำเสนออะไรต่างๆนะครับ เราควรจะมีองค์ประกอบที่มีส่วนสำคัญเบื้องต้นหลักๆ 5 ประการที่เราคุยไปคราวที่แล้วครับ นั่นก็คือความเชื่อมั่นในตนเอง เรื่องเนื้อหาสาระหรือ content ที่จะพูด ความภูมิฐานหรือบุคลิกภาพของผู้พูด แล้วประการที่ 4 นั่นก็คือเรื่องจิตวิทยาหรือหลักไซโคโลจีเบื้องต้น การชื่นชม การใช้ภาษากาย การใช้ความยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ประการสุดท้ายนั้นก็คือผู้ฟังคือกลุ่มเป้าหมายที่เราจะต้องไปพูดไปเจอเขา ต่อหน้ากันเลยทีเดียวครับ เราจะทำอย่างไรให้เขาเป็นบุคคลที่ได้รับเกียรติมากที่สุดในเวทีนั้นๆครับ วันนี้อาจารย์สงค์ มิ่งเชื้อจะมาขอแลกเปลี่ยน แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้สั่งสมมา พอที่จะเอามาพูดคุยให้กับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางได้รับทราบ เพื่อที่เราจะมาการแลกเปลี่ยนกันครับ ถ้าหากแฟนรายการท่านใดที่จะให้เกียรติติดตามรายการแล้ว ยังจะมีข้อแลกเปลี่ยนหรือมีคำแนะนำเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับวงการการศึกษา เป็นประโยชน์ในการเรียนรู้ว่าลักษณะของการพูดทุกวันนี้ ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการที่เราจะ สื่อสารไปยังถึงปลายทาง เป็นการสื่อสารไปยังลูกค้า และเป็นการสื่อสารไปยังผู้คนที่เราต้องการที่จะทำให้เขานั้นได้เข้าใจเนื้อหาสาระที่เราเตรียมตัวอยู่แล้ว และที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกัน เราต้องอาศัย การเจรจาในระบบการทูต ทุกวันนี้นักการทูตหรือเอกอัครราชทูตต่างๆ ที่ประจำไป ประเทศต่างๆ ทั่วโลกนั้นก็สามารถที่จะต้องอาศัยกลไกหรือวิธีการในการนำเสนอหรือการพูดในการเจรจาต่อรอง หรือในการที่จะนำสิ่งหนึ่งที่เขายังไม่เข้าใจให้เขาเข้าใจเหมือนดังที่เรามีเจตนา หรือมี ผู้บังคับบัญชาหรือหน่วยงานที่เรามอบหมายภารกิจไปเรื่องนั้นครับ เอาละครับวันนี้ เราจะมาพูดในหัวข้อประเด็นที่ 2 ที่หลังจากที่เราพูดเรื่องความเชื่อมั่นไปแล้วครับ เชื่อมั่นมาเป็นอันดับแรกครับ วันนี้เราจะมาพูดอีกส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบให้เราพูดแล้วสำเร็จนั่นก็คือเรื่องเนื้อหาสาระหรือคอนเทนต์หรือ เป็นเรื่องภารกิจที่เป็น main idea นะครับเป็น main idea ที่เราจะสรรหาเราจะค้นคว้า หรือเราจะเก็บเกี่ยวมาหลอมรวมให้เป็น ช่องทางหรือเป็นรูปแบบเป็นโมเดลที่เราจะพูดในวันนั้น ระยะเวลาอาจจะครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง เราจะมีการเตรียมตัวเนื้อหาสาระตามที่เราต้องการจะไปพูด หรือตามเจ้าของงานได้กำหนดกรอบมาให้เราไปพูดนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาพูดลงลึกในเรื่องเนื้อหาสาระหรือคอนเทนต์หรือ main idea concept ที่เราจะไปพูดมีอะไรบ้างครับ ประการแรกนั้นก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ งานวิชาการไม่ว่าจะเป็นจากผลงานที่เราเคยร่ำเรียนมา หรืองานทางด้านงานวิจัยหรือ Encyclopedia หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราแลกเปลี่ยนกับผู้รู้ที่เป็นนักวิชาการ เป็นนักปราชญ์หรือบุคคลที่ผ่านประสบการณ์ด้านใดด้านหนึ่งที่เราอยากจะรู้ก็สามารถแลกเปลี่ยน อันนี้เราสามารถที่มาตกผลึกเพื่อที่จะไปหลอมรวมเพื่อที่เราจะไปพูดในที่สาธารณะหรือไปพูดในเวทีต่างๆ ให้เกิดความประทับใจและได้ประโยชน์สูงสุดครับ ประการต่อมาในการเรื่องที่เราจะเตรียมการในเรื่องเนื้อหาสาระหรือคอนเทนต์นั้น อันที่สองก็คือในเรื่องเกี่ยวกับ การทำเป็นลักษณะเป็น Gantt chart เป็นรูปแบบเป็น mind map เป็น โมเดลเพื่อที่จะให้ผู้พูดเองเกิดความมั่นใจ ผู้พูดเองก็จะไม่หลงประเด็นว่าพูดไปถึงไหนแล้ว พูดอะไรก่อนหน้าหลังนั้นเราสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เกิดความมั่นใจขึ้นมาอย่างทันตาเห็นเลยครับ นั่นก็คือเรื่องการสร้างโมเดล ในเรื่องเนื้อหาสาระที่เราจะพูดนั่นเองครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมตัวก็คือเรื่องวิชาการเรื่องรูปแบบหรือเป็นโมเดลที่เราจะไปพูดกับ ผู้ฟังหรือไปพูดกับเวทีใดเวทีหนึ่ง หรือการประชุมวิชาการงานสัมมนาหรือเป็นการเจรจาต่อรอง เราต้องเตรียมตัวเรื่องวิชาการ และเป็นการลักษณะรูปแบบเป็น mind map เป็น Gantt chart เป็นโมเดลที่สามารถพูดได้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมเลยทันทีครับ และประการที่ 3 นั่นก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการซักซ้อม เนื้อหาสาระของวิชาการว่าผู้พูดเองนี้หลังจากเตรียมวิชาการแล้วเตรียมโมเดลเป็น Gantt chart เป็นรูป mind map เรียบร้อยแล้ว เราลองมาซักซ้อมดูซิว่า เนื้อหาสาระที่เราจะไปพูดในงานวันนั้นเนี่ย ได้ตรงประเด็นหรือไม่ตรงเป้าหมายหรือไม่ และกระชับให้เข้าใจอย่างถี่ถ้วน อย่างชัดเจนเนี่ยเราควรทำอย่างไร และควรใช้เวลา ระยะเวลาขนาดไหน และประการสุดท้ายครับลืมไม่ได้เลยประการนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ สื่อหรือเครื่องมือ ในการที่จะนำไปสู่ให้กับผู้ฟังหรือผู้ร่วมสัมมนาได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นภาษาสมัยที่ผมเคยเรียนเป็นนักการศึกษาเขาเรียกว่าสื่อการเรียนการสอนครับ <laughs> แต่ถ้าเรามาจะพูดวันนี้ว่าสื่อการเรียนมันก็ดูเหมือนว่าท่านผู้ฟังแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางไม่ได้ใช่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาใดทั้งสิ้นเราก็ใช้ว่าสื่อประกอบในการนำความเข้าใจตามเนื้อหาวิชาตาม หลักผลการวิจัยหรือเอกสารตำราต่างๆ เราจะต้องมีสื่อในการที่นำเข้าไปสู่บทเรียนเนื้อหาสาระนั้นๆ ครับ รับประการสุดท้ายจริงๆ เลยครับ วันนี้อาจารย์สงฆ์จะมอบให้ก็คือลักษณะว่าเราทบทวนเป็นข้อสรุปประเด็นสำคัญของเนื้อหาวิชา เป็นเนื้อหาที่เราจะพูดวันนั้นคืออะไร เราต้องการอะไร แล้วสรุปแล้วประเด็นไหนที่เราจะให้เขาเข้าใจอย่างเต็มที่และสามารถนำไปปฏิบัติง่าย เขาก็จะเกิดความพึงพอใจนั่นเองครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงค์ มิ่งเชื้อ ขอบคุณสถานที่ครับ ร้านกาแฟบ้านคุณย่า ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ก็เอื้อเฟื้อสถานที่ ดอกไม้ด้านหลังสวยทีเดียวครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาพื้นที่ภาคเหนือแล้ว อยากจะให้ท่านแวะที่ร้านกาแฟคุณย่า เป็นร้านที่มีห้อง air condition มี open air มีเครื่องเล่นให้เด็กๆ ลูกหลานเราด้วยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางขอได้รับเกียรติท่านอีกครั้งหนึ่งครับว่าขอให้ท่านได้กดแชร์เพื่อเป็นกระบวนการเรียนรู้ เป็นการกระตุ้นให้ผู้พูด หรือนักพูด หรือสถาบันการศึกษา หรือสโมสรฝึกการพูดต่างๆ ทั้งหลายแหล่ได้นำเอาความรู้เข้ามาแชร์ในรายการโฟกัสที่ลำปาง ของอาจารย์สงค์ มิ่งเชื้อ หัวข้อคือการพูดอย่างไรจะให้ผู้ฟังเกิดความปลื้มปิติและเกิดความพึงพอใจครับ แล้วยังไงแล้วถ้าหากท่านพอจะมีเวลาที่จะให้เกียรติผมมากไปกว่านั้นก็ช่วยกดติดตามรายการโฟกัสที่ลำปางครับ เช้าสายบ่ายเย็นครับ มีทุกมิติครับ เรื่องอาหารการกิน เรื่องการท่องเที่ยว เรื่องส่งเสริมพระพุทธศาสนา เรื่องการศึกษา หลากหลายมิติเหลือเกินครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ